เคยไหมครับ เห็นหุ้นตัวหนึ่ง ราคาพุ่งปรี๊ด เพื่อนในกลุ่มไลน์เชียร์กันสุดใจ เราก็รีบโดดเข้าไปซื้อตาม แล้วอีกไม่กี่วันต่อมา ดิ่งเหว ติดดอยแบบงงๆ ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ หรือกลัวว่าจะเจอ คลิปนี้คือคำตอบของคุณครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเพื่อนสอนเพื่อน ว่าจะอ่านข่าวหุ้นยังไงให้รู้ทันเกม ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อข่าวปั่นอีกต่อไป ดูจบปุ๊บทำตามได้ปั๊บแน่นอน อธิบายพื้นฐานแบบง่าย บวก เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆก่อนว่า ข่าวกับความจริง ในโลกของหุ้นมันต่างกันยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ข่าวก็เหมือนพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ครับ ตัวใหญ่ๆ สีสันจัดจ้าน อ่านแล้วตื่นเต้น เช่น หุ้น A กระแสแรง จ่อทำนิวไฮ หรือวงในกระซิบ หุ้น B เตรียมมีข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ มันถูกสร้างมาเพื่อดึงดูดความสนใจ กระตุ้นอารมณ์เราล้วนๆ แต่ความจริงมันเหมือนรายงานสุขภาพประจำปีครับ อาจจะดูน่าเบื่อหน่อย ตัวเลขเยอะแยะไปหมด แต่มันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของบริษัทจริงๆ เช่น งบการเงินเป็นยังไง กำไรโตขึ้นไหม หนี้สินเยอะหรือเปล่า ผู้บริหารเคยมีประวัติไม่ดีไหม ข้อมูลพวกนี้แหละครับ คือความจริงที่แท้จริงของหุ้น เปรียบเทียบง่ายๆ ข่าวคือเปลือกที่สวยงามน่ากิน แต่ความจริงคือเนื้อในที่บอกว่าผลไม้ลูกนั้น หวานจริง หรือมีหนอนกันแน่ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่เคยกินแค่เปลือกครับ เขาเจาะเข้าไปดูเนื้อในเสมอ เคสตัวอย่าง 2 เคส เงินน้อย slash เงินกลาง มาดูเคสตัวอย่างจริงกันดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ เคสแรก น้องเม่าเงินน้อย น้องเม่ามีเงินเก็บอยู่ 20,000 บาท เพิ่งเริ่มเล่นหุ้น ไปเจอข่าวในกลุ่ม Facebook ว่า หุ้น Z พลังงานสะอาดแห่งอนาคตกำลังจะมา ราคาจะไป 10 บาทแน่นอน แถมมีคนโพสต์โชว์พอร์ตเขียวๆยั่วใจ น้องเม่าเห็นแล้วตาลุกวาว รีบเอาเงินเก็บทั้งหมดไปซื้อหุ้น Z ที่ราคา 5 บาททันที ความจริงคืออะไร หุ้น Z เป็นหุ้นเล็กที่ขาดทุนมา 3 ปีซ้อน เพิ่งประกาศว่าจะทำธุรกิจพลังงานสะอาด แต่ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรเป็นรูปธรรมเลย วอลลุ่มซื้อขายที่พุ่งขึ้นมา ก็เกิดจากคนไม่กี่กลุ่มซื้อขายกันเอง สุดท้าย ราคาหุ้น Z ก็ร่วงกลับมาที่ 2 บาท น้องเม่าขาดทุนไปเกือบหมื่นบาท บทเรียนนี้สอนว่า อย่าเชื่อกระแสโซเชียลโดยไม่ตรวจสอบพื้นฐานเด็ดขาด เคสที่ 2 พี่กระทิงเงินกลาง พี่กระทิงมีประสบการณ์มาหน่อย มีเงินลงทุนอยู่ 500,000 บาท เขาได้ยินข่าวว่าหุ้น Y ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ ได้งานล็อตใหม่จากบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชื่อดัง ข่าวนี้ดูน่าเชื่อถือมาก เพราะมาจากสำนักข่าวใหญ่ พี่กระทิงทำยังไง เขาไม่รีบซื้อครับ เขาเข้าไปที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ set.or.th เพื่อเช็คข่าวยืนยันจากบริษัทโดยตรง ปรากฏว่าบริษัทแจ้งข่าวจริง แต่เขายังเข้าไปอ่านบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ต่างๆ เพิ่มเติม พบว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่บอกว่า ข่าวนี้เป็นบวก แต่ราคาหุ้นรับรู้ไปเยอะแล้วนะ และกำไรจากดีลนี้อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คาด พี่กระทิงเลยตัดสินใจยังไม่ซื้อ แต่ใส่หุ้น Y ไว้ใน list ที่ต้องจับตาดู สุดท้ายราคาหุ้นก็ขึ้นไปนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวลงมา พี่กระทิงรอดจากการซื้อหุ้นที่ราคาสูงเกินจริงไปได้อย่างหวุดหวิด บทเรียนนี้คือ ข่าวจริงก็ต้องวิเคราะห์ให้ลึก ไม่ใช่แค่เห็นข่าวดีแล้วจะกระโดดเข้าใส่ Checklist ทำตามได้ทันที 5 ข้อ เอาละถึงเวลาเอาไปใช้จริงแล้วครับ นี่คือ checklist 5 ข้อที่คุณต้องถามตัวเองทุกครั้งก่อนเชื่อข่าวหุ้น 1. ข่าวนี้มาจากไหน เป็นแค่โพสต์ในโซเชียล หรือเป็นประกาศทางการจากบริษัท แหล่งข่าวน่าเชื่อถือแค่ไหน 2. นี่คือข่าวหรือความเห็น ข่าวคือ บริษัท A กำไรโต 50%ความเห็นคือโบรกเกอร์ B บอกว่าราคาเป้าหมาย 100 บาท แยกให้ออกนะครับ 3. พื้นฐานหุ้นเป็นยังไง ต่อให้ข่าวดีแค่ไหน แต่ถ้าพื้นฐานเน่า ขาดทุนตลอดหนี้บาน ก็อย่าไปยุ่งครับ เข้าไปดูงบการเงินย้อนหลังสัก 2-3 ปีในเว็บเซ็ตเสมอ 4. ราคาหุ้นตอบรับข่าวไปแล้วหรือยัง ลองดูกราฟราคาย้อนหลังสิ ว่ามันขึ้นมารอข่าวนี้แล้วหรือเปล่า ถ้าขึ้นมาเยอะแล้ว เราอาจจะกำลังเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปซื้อก็ได้ 5. มีใครได้ประโยชน์จากข่าวนี้บ้าง บางทีข่าวปล่อยออกมาเพื่อให้ใครบางคนได้ขายของในราคาดีๆ หรือเปล่า คิดแบบนักสืบเลยครับ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อย 5 ข้อ ทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง ข้อผิดพลาดที่มือใหม่ และบางทีมือเก่าก็ยังเป็นทำกันบ่อยๆ เวลาเจอข่าวหุ้น 1. FOMO Fear of Missing Out กลัวตกรถ เห็นหุ้นเขียวๆพุ่งแล้วทนไม่ไหว ต้องรีบเข้าไปมีส่วนร่วม กลัวคนอื่นรวยก่อนเรา อันนี้หายนะเลยครับ 2. เชื่อวงในมากเกินไป เพื่อนพี่บอกมา คนในบริษัทกระซิบมา วงในที่ดีที่สุดคือข้อมูลที่บริษัทแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ครับ นอกนั้นคือความเสี่ยง 3. ไม่ทำการบ้าน อ่านแค่พาดหัวข่าว แล้วจินตนาการต่อเอง ไม่เคยคลิกเข้าไปอ่านเนื้อหา หรือตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานเลย 4. รักหุ้นตัวนั้นมากเกินไป พอเราซื้อหุ้นตัวไหนแล้ว เรามักจะเปิดใจรับแต่ข่าวดี และพยายามมองข้ามข่าวร้าย นี่เรียกว่า confirmation bias ต้องระวังให้ดีครับ 5. เล่นสั้นตามข่าว พยายามซื้อๆขายขายๆเก็งกำไรจากข่าวรายวัน วิธีนี้เหนื่อยมาก เครียด และส่วนใหญ่จบลงด้วยการขาดทุนครับ การลงทุนที่ดีควรมองภาพยาวๆ Q&A 5 คำถามที่คนสงสัยจริง ผมรวบรวม 5 คำถามยอดฮิตที่หลายคนชอบสงสัย มาตอบให้ฟังกันตรงนี้เลย คำถามที่ 1 แล้วเราจะหาข้อมูลความจริงได้จากที่ไหนบ้าง ตอบ แหล่งที่ดีที่สุดคือเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ set.or.th ครับ มีทุกอย่างครบถ้วน ตั้งข่าวทางการ งบการเงิน รายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ และข้อมูล Opp Day Opportunity Day ที่ผู้บริหารมาให้ข้อมูลเองเลยครับ รองลงมาก็คือแอปสตรีมมิ่งที่เราใช้เทรดกันนั่นแหละครับ คำถามที่ 2 ข่าวลือในกลุ่มไลน์เชื่อได้ไหม ตอบ 99% คือเชื่อไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นการสร้างกระแสเพื่อหาคนมารับของต่อ คิดง่ายๆครับ ถ้ามันเป็นข้อมูลวงในจริงๆ เขาจะออกมาบอกคนนอกอย่างเราทำไม คำถามที่ 3 ถ้าหุ้นตกหนักๆ เพราะข่าวร้ายควรทำยังไง ตอบ กลับไปดูที่ความจริงครับ ข่าวร้ายนั้นกระทบพื้นฐานของบริษัทในระยะยาวไหม ถ้าไม่ เช่น ไฟไหม้โรงงานเล็กๆ แต่บริษัทมีประกัน และเรายังเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัท นี่อาจเป็นโอกาสในการซื้อของถูกก็ได้ครับ แต่ถ้าข่าวนั้นกระทบพื้นฐานอย่างจัง เช่น สินค้าหลักโดนแบน ก็ต้องพิจารณาขายตัดขาดทุน คำถามที่ 4 บทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์เชื่อได้แค่ไหน ตอบ เชื่อได้ในระดับหนึ่ง แต่ต้องอ่านอย่างมีวิจารณญาณครับ บทวิเคราะห์คือความเห็นที่มีข้อมูลสนับสนุน ควรอ่านจากหลายๆ โบรกเกอร์เพื่อเปรียบเทียบมุมมอง และอย่าดูแค่ราคาเป้าหมาย แต่ให้อ่านเหตุผลที่เขานำมาประกอบด้วย คำถามที่ 5 ไม่มีเวลาตามข่าวเลย ทำยังไงดี สรุปง่ายๆ ใน 1 นาทีนะครับ การอ่านข่าวหุ้นไม่ให้โดนปั่น คือการเปลี่ยนตัวเองจากนักเสพข่าวให้เป็นนักสืบสวนครับ อย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็น อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล จำไว้เสมอว่าข่าวมีไว้เพื่อดึงดูด แต่ความจริงมีไว้เพื่อตัดสินใจลงทุน Checklist 5 ข้อของเรา แหล่งข่าว แยกข่าว slash ความเห็น ดูพื้นฐาน ดูราคา ใครได้ประโยชน์ จะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่ช่วยกรองข่าวลวงออกไปได้ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดคือ การลงทุนโดยไม่มีความรู้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้นะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้น ลองเอา Checklist ที่ผมให้ไปใช้กับการอ่านข่าวหุ้นครั้งต่อไปของคุณดูนะครับ ได้ผลยังไง หรือมีเทคนิคอื่นๆ อยากจะแชร์ คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เลย มาสร้างชุมชนนักลงทุนคุณภาพไปด้วยกันครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ